อยากเห็นบรรยากาศข้างในอะว่าอบอุ่นแบบที่เขาพูดกันจริงอะเปล่า เอ้ยหัวใจผมดอกเอ๊ะ แม้จำเพาะมันดอกตรงหัวใจ ที่อื่นมีทมไม่ไปดอกเป็นเพราะอะไรดันมาดอกตรงหัวใจ อยู่ๆก็หยุดร้อง เบื่อเหงาเศร้าส้อยปกติแล้วเนี่ยผมเป็นคนอยู่บ้านเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับผมคือเป็นคนไม่ค่อยออกไปไหนแต่พอมีโรคระบาดโควิดเข้ามาเนี่ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมรู้สึกอึดอัดคือปกติเป็นคนอยู่บ้านนะไม่ไปไหนอยู่แล้วแต่พอมีโรคระบาดปุ๊บแล้วเราถูกสั่งอ่ะให้อยู่บ้านมันอึดอัดอ่ะทั้งที่เราอยู่เป็นทุนเดิมแล้วนะ หลายๆช่องเนี่ยเขาก็ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์อย่างแบร์ฮักนะครับใช้ Google Earth นะครับผมใช้ Google Map ไปเที่ยวนั้นไปเที่ยวนี้อะไรอย่างนี้วันนี้ครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมไปดูโรงเรียนเก่าผม มีหลักๆเนี่ยกี่โรงเรียนมาโรงเรียนแรกเลยที่ผมเรียนนะครับตั้งแต่อนุบาลนะครับผมจนถึงป .3 หรือป .4 เนี่ยจำไม่ได้วัดหอมเกตโรงเรียนที่2เนี่ยนะครับตั้งแต่ป .4 ใช่ตั้งแต่ป .4 ป .4 จนถึงป .6 เนี่ยนะครับที่วัดศรีนวลธรรมวิมลเขตหนองแขมและโรงเรียนสุดท้ายนะครับผมม .1 ถึงม .3 เนี่ยนะครับโรงเรียนวัดรางบัวแต่ก่อนจะไปโรงเรียนเนี่ยนะครับผมอยากไปหนึ่งที่มากที่ผมแบบอยากจะไปโคตรๆอ่ะโพไซดอน ขอเลย สูงได้ไหมได้หุยเทคโนโลยีก็สะดวกเหมือนกันนะเนี่ย เอาคนไปยืนเอาคนไปยืน เอาละ อยู่ที่ถนนเข้าไงอ่ะ เข้าได้ไหมเข้าได้ไหมอ๋อนี่ไงเขามีเหมือนเป็นโอมากาเสะนะครับผมที่คิวเทโอป้าไปนะครับหูยกี่ห้องวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้โหเป็นร้อยห้องได้ไหมเนี่ย เชือดทั้งนั้นเลย ไอ้สองคนนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวน้องเดินกลับบ้านนะครับผมน้องเดินกลับบ้านไม่เกี่ยวฮะอุ้ยเข้าไปในซอยไม่ได้อะคุณผู้ชมอุ้ยได้ เข้าไปข้างในได้ปะ พี่ยามมาดิฮะ อยากเห็นบรรยากาศข้างในอะว่าอบอุ่นแบบที่เขาพูดกันจริงอะเปล่า แถวนี้มีไหมแถวนี้มี ผมเนี่ยเคยคุยกับไอ้หาเอฟมาพี่ปิมนี่ผมบอกเลยว่าทั้งเส้น สังเกตซ้ายมือสังเกตซ้ายมือแต่ตึกซ้ายมือเนี่ยท่านผู้ชมด้านหน้าเนี่ยเหมือนผมเคยมานะครับผมตอนนั้นมาคุยงานกับลูกค้านี่แหละนะครับ พี่เจนมาด้วยดิตอนนั้นนะ ไม่งั้นจะแวะอาบน้ำซะหน่อย <laughs> ต่อไปก่อนต่อไปก่อนก่อนนี้เราจะไปเข้าเรื่องแบบว่าซึ้งๆนะครับผมกลับไปดูโรงเรียนเก่านะไว้ก่อนไว้ก่อนเลย <laughs> มีไหมอ่ะโหยเราก็ไม่ได้ช่ำชองด้วยดี นี่ไปแบบวาร์ปเลย ตรงนี้เป็นแยกอะไรวะเนี่ยผมเคยมาแถวนี้นะ เคยมาอยู่นะครับแต่ขับผ่านฮะขับผ่าน แต่เกือบหลุด <laughs> แถวนี้ไม่มีแล้วหรออะไรวะเขาบอกว่าเส้นนี้เยอะไม่ใช่หรอ คือเราก็ไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญไงถึงจะรู้ทุกจุดอะไรแบบนี้นะครับถนนรัชดาเนี่ยเขาว่าทีเด็ดนะฮะขวามือมีไหมขวามือไม่มีฮะเหมือนเป็นพวกที่พักแล้วนะครับผมไม่มีแล้วหรอแล้วพวกโคนอนเซ่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> อยู่เยอะ มอนติคาโลอะไรอย่างเงี้ยไหนลอง search มอนติคาโลซอยประดิษฐ์มนูนธรรมไหนเอ้ยก็ไม่มีความรู้อะไรมากนะ ไหนดูหน่อยสิไอ้ปิมมึงโดดลงไปเลยปิม ดูดิ อ๋อเหรอเป็นแบบนี้เหรอเหมือนโรงงานเลยครับผมเหมือนโรงงานแถวบ้านผมอ่ะอันนี้ผมมาถูกปะไม่รู้ไม่เคยมาไม่รู้ ใครเคยไปคอมเมนต์หน่อยฮะผมมาถูกไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่นี่มันปั๊มเดี๋ยวผมมาถูกที่ไหมเนี่ย มาพอปั๊มได้ไงวะเนี่ยผมว่าซ้ายมือนี่แหละ ใช่ไหม นี่ตรงนี้ ทำไมด้านซ้ายมือตรงเนี้ยแบบ มันปิดลึกลับมันดูลึกลับแปลกๆนี่หรอตรงนี้หรอ ว้าว อุ้ยเขาไปข้างในได้ด้วย ก็บาใคร อาจจะมาส่งของวิเข้าไปไม่ได้มากกว่านี้แล้วครับคุณผู้ชมโอ้ย สักครั้งนะในชีวิตนะ อยาก หยอกเราไปดูโรงเรียนแรกของผมดีกว่านะครับผมย้อนวันวานกันหน่อยนะครับโรงเรียนวัดหอมเกต คือตอนแรกเนี่ยผมมีแผนนะครับผมว่าจะไปซื้อขนมหรือว่าซื้อของเนี่ยเอาไปให้น้องๆนะครับที่โรงเรียนแต่ว่าโควิดนะครับผมก็เลยไม่ได้ไปสักทีนี่โรงเรียนผมอะนี่เอาตัวผมลงไปเลย ได้กลับมาโรงเรียนเก่าเว้ยผมไม่ได้ไปเลยครับท่านผู้ชมครับไม่ได้ไปเลยครับ อ๋อใช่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  ใช่ใช่เลยคุณผู้ชม เชื่อโรงเรียนเขาพัฒนาไปเยอะมากครับแต่ก่อนเลยเนี่ยด้านขวามือศาลยังอยู่ไหม เข้าไปดูได้ไหมอ๋อเข้าไม่ได้หรอเข้าไม่ได้คุณผู้ชมแต่ก่อนเนี่ยหน้าโรงเรียนจะมีศาลครับนี่ตรงนี้เลยท่านผู้ชมตรงนี้เลยจะเป็นศาลนะครับแล้วผมเนี่ยชอบมาเล่นตรงศาลนี้มากนะครับและหน้าโรงเรียนเนี่ยจะมีขายส้มตำขายอะไรอย่างเงี้ยเต็มเลยนะครับที่ผมกินส้มตำแล้วผมขี้แตกอะตรงนี้เลยฮะ เข้าไม่ได้อะ กำแพงนี่เพิ่งวาดหรือว่าอะไรวะแต่ตอนที่ผมเรียนก็มีกำแพงแบบนี้นะว้าวอยากกลับไปโรงเรียนเลยอะความทรงจำผมกับวัดหอมเกตเนี่ยนะครับมีฮะแต่ว่าไม่ได้มีเยอะนะครับเท่าที่จำได้นี่คือแบบ รักแรกก็อยู่ที่เนี่ยนะครับแล้วก็ขี้แตกนะครับ ขี้แตกแล้วผู้หญิงทิ้งอ่ะคิดเอาแล้วกัน อยากครับอยากกลับไปอยากซื้อของไปให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับคิดถึงจังเลยอะอยากเข้าไปดูข้างในจังเลย เดี๋ยวรอโควิดก่อนนะพี่สัญญานะว่าพี่จะมาหาน้องๆนะครับผมนี่สมัยก่อนเลยนะผมเลิกเรียนใช่ไหมเดินออกทางนี้ฝั่งขวามือก่อนจะข้ามแม่น้ำเนี่ยมันจะมีแม่น้ำเล็กๆตรงนี้ขวามือเนี่ยจะเป็นร้านขายของชำนะครับผมสมัยก่อนอ้าวอยู่ ร้านนี้ สมัยก่อนเนี่ยผมจะมาซื้อไอ้แต่ก่อนผมเลี้ยงเอเลี่ยนแต่ก่อนผมเลี้ยงหูนะเว้ยแต่ก่อนผมเลี้ยงหูนะเว้ยแต่ก่อนจะเลี้ยงหูเลี้ยงตามาก่อนสมัยก่อนมันจะมีเอเลี่ยนนะสามารถแบบเลี้ยงให้โตได้ท่านผู้ชมร้านนี้เลย <laughs> คิดถึงอะ และซ้ายมือครับสมัยก่อนจะเป็นเหมือนอารมณ์แบบร้านเกมนะครับเป็นร้านเกมแบบร้านเกมเพวันแถวๆนี้แหละบริเวณเนี้ยแถวๆเนี้ยเนี่ยแถวๆนี้แหละจะเป็นร้านเกมนะครับผมเนี่ยติดเกมตั้งแต่เด็กเลยนะครับสมัยก่อนก็เล่นบาริโลนะฮะโอ้โหมันนะครับแล้วเดินไปหน่อยเนี่ยจะเป็นวัดแล้วครับผมเข้าสู่เขตวัดแล้วนะครับ คิดถึงจังเลยเอ้ยมาดูอย่างนี้ดีเหมือนกันนี่อุ้ยวัดหอมเกตพัฒนาขึ้นมาเยอะเลยครับ แต่ผมจำภาพวัดหอมเกตสมัยก่อนไม่ได้มาบ่อยฮะตัววัดเนี่ยผมมาบ่อยเพราะว่าวันลอยกระทงเนี่ยผมจะมานะครับผมจะมาลอยที่นี่เพราะปกติเนี่ยเคยลอยที่วัดไร่ขิงแล้วคนเยอะผมก็เลยมาลอยวัดหอมเกตขอกินน้ำก่อน โอเคผ่านไปกับโรงเรียนแรกครับผมโรงเรียนวัดหอมเกตนะครับโรงเรียนต่อไปฮะโรงเรียนวัดศรีนวลธรรมวิมล โรงเรียนนี้ความทรงจำเยอะมากครับผมเรียนวัดศรีนวลเนี่ยตั้งแต่ป.4 ถึงป.6 ว้าวโอเคผมต้องลงตรงไหน ลงสักที่แล้วกัน เปลี่ยนไปเยอะมากครับผมแต่ก่อนตรงนี้จะเป็นป่าครับป่าทึบเลยครับตรงนี้สมัยก่อนจะเป็นป่าครับผมเนี่ยสมัยก่อนบ้านอยู่ตรงนี้นะครับผมไปทางนี้คือแครายและตรงนี้เนี่ยจะเป็นโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์นี่ด้านขวามือเป็นโรงเรียนครับคุณผู้ชมเข้าไม่ได้เนาะเหมือนเดิมนี่ครับวัดศรีนวลธรรมวิมล โอ้ เขามีโดมมีอะไรแล้วว่าดีจังเลยคุณผู้ชมดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูข้างๆหน่อยข้างๆก็ดูได้ครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยข้างๆนี่ผมก็แบบไม่อยากจะพูดนะครับว่าหนีออกจากโรงเรียนบ่อย <laughs> ป.6 เนี่ยก็ฝึกโดดเรียนแล้วฮะ เนี่ยเวลาผมโดดเรียนออกประตูเนี่ย <laughs> สมัยก่อนไม่ใช่แบบนี้ไงสมัยก่อนแบบจะเป็นประตูผุๆเลยแล้วโซ่ขาดๆก็คล้องไว้อย่างเงี้ยผมก็ออกประจำอ่ะโหโรงเรียนพัฒนาไปเยอะมากคุณผู้ชมผมอยากกลับไปเลยผมคิดถึงอ่ะอันนี้จะเข้าสู่เขตโรงพยาบาลแล้วนะครับแต่ตรงนี้ก็ยังเป็นโรงเรียนอยู่นะใช่ไหม ใช่ใช่หรือเปล่าวะใช่ยังเป็นโรงเรียนอยู่ผมเรียนอาคารนี้สมัยก่อนเนี่ยตรงด้านหลังที่ผมวงเนี่ยตรงนี้จะเป็นสวนผีเสื้อนะครับผม Butterfly Garden ผมจำได้เลยโรงเรียนพัฒนาไปเยอะมากครับมีโดมนะครับอาคารก็ดูใหม่ขึ้นตอนผมเรียนมันไม่ได้ใหม่ขนาดนี้คุณผู้ชมดีจังเลยดีมากเลยอ่ะพวกร้านขายของมาอยู่ตรงประตูนี้แทนนะครับเพราะว่าก็จะได้ทั้งส่วนของโรงเรียนด้วยนะครับแล้วก็ส่วนของคนที่แบบพาญาติมาหาหมอหรือว่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับตรงนี้จะเป็นศูนย์ฝึกอาชีพครับคุณผู้ชมผมเคยมาฝึกอาชีพที่นี่ช่วงที่ แม่ไล่ให้ไปทำงานแล้วผมอยากจะเป็นช่างคอมก็มาฝึกอาชีพที่นี่แหละคุณผู้ชมและตรงนี้ก็จะเป็นป้ายรถเมล์ครับ รถเมล์80นะครับผมสาย 80 รถเมล์เนี่ยเขาจะให้เด็กนักเรียนจากวัดศรีนวลขึ้นฟรีครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับเด็กนักเรียนป .1 ถึงป .6 เนี่ยจะขึ้นฟรีแต่ถ้าม .1 ขึ้นไปก็จะเสียเงินแต่ว่าเสียเงินในเลทนักเรียนผมไม่รู้ปัจจุบันนะเป็นยังไงนะครับด้านซ้ายมือคือห้องศิลปะตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยจะเป็นห้องประชุมนะครับขวามือนี่จะเป็นป้อมยามดูแล้วคิดถึงจังเลยสมัยก่อนเนี่ยนะครับนี่ตรงนี้คุณผู้ชมจะเป็นโอ้เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่นี่จะไม่มีรถเมล์จอดตรงนี้รถเมล์จะไปจอดตรงนู้นด้านหลังครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายของโตเกียวน้ำปั่นอะไรแบบเนี้ยตรงนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวประจำผมเลยนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ไม่รู้ว่ายังมีก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหมสมัยก่อนเนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผมเป็นก๋วยเตี๋ยวร้านประจำเลยที่แก๊งผมจะกินกันนะครับดีอ่ะดีอ่ะแม่งรู้สึกดีมากอ่ะอยากกลับเลยอ่ะอยากกลับไปหาน้องๆซื้อของไปให้อยากไปหาครูอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้เห็นเหมือนเป็นป้ายครูป่ะโอ้โหดูไม่รู้เรื่องเลยครับเขาเซ็นเซอร์คิดถึงคิดถึงอ่ะ เราไปดูโรงเรียนที่ผมเรียนช่วงมัธยมดีกว่านะครับผมโรงเรียนวัดรางบัว นี่วัดรางบัวว้าวลงดีอ่ะโอเค เชี่ยน้ำตาจะไหลผมไปโรงเรียนวัดรางบัวล่าสุดเนี่ยนะครับประมาณ3 หรือ 4 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับคือเข้าไปขออนุญาตในการถ่ายทำเพราะว่าเราอยากจะทำคลิปวิดีโอว่าเอ้ยเราเป็นศิษย์เก่าเรากลับไปหาโรงเรียนและโรงเรียนมีการพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้รับอนุญาตนะครับผมก็เลยไม่ได้ทำอยากทำมากอยากกลับไปหาทุกโรงเรียนเลยถึงผมจะไม่ใช่ศิษย์ที่ดีแต่ผมก็เป็นศิษย์ที่รักโรงเรียนอ่ะใช้คำนี้ละกันนะครับโอ้แล้วเราดูได้แต่รั้วนี่ทางเข้าโรงเรียนผมนี่ตรงนี้สมัยก่อนยามสายเมาเหล้าขาวนั่ง นี่ตรงนี้เลยและบริเวณนี้เนี่ยนะครับสมัยผมเรียนนะจะมีเครื่องสแกนนะครับผมที่เอาบัตรติ๊กถ้าเราไม่ได้เอาบัตรติ๊กเนี่ยนะครับจะมีข้อความ SMS ส่งไปหาแม่เราว่าเฮ้ยลูกคุณไม่มาเรียนนะผมไม่รู้ว่ายุคนี้มีอยู่หรือเปล่าแต่ยุคผมเป็นแบบนั้นดูดิเขามีโดมตอนกูเรียนโคตรร้อน ร้อนเป็นนรก มีโดมอ่ะพออยากพูดอะไรพูดเอาให้เต็มที่ ดีจังเลยนี่สีประจำโรงเรียนผมครับเขียวชมพูนี่เป็นส่วนของข้างโรงเรียน สมัยก่อนเนี่ยนะท่านผู้ชมจะมีโรงเรียนเล็กๆครับนี่อยู่ติดกับโรงเรียนนี่เนี่ยตรงที่เขาจอดรถเยอะๆเนี่ยเป็นโรงเรียนเล็กๆผมจำชื่อโรงเรียนไม่ได้แล้วเป็นโรงเรียนอนุบาลน้องๆอนุบาลเนี่ยจะเรียนอยู่ที่นี่เต็มเลยคุณผู้ชมแต่ว่าเขายุบไปแล้วนี่ผมพาไปดูประตูลับผมที่ผมไปโดดเรียนแล้วก็เอาไว้เข้าโรงเรียนตอนมาสาย ห้ามทำตามนะเด็กๆนะฟังไว้สนุกสนุกเฉยๆนะครับโอ้เปลี่ยนไปเยอะมากนี่จะอยู่แถวๆนี้คุณผู้ชมแถวๆนี้เลยพวกผมเนี่ยมีเก้าอี้มีโต๊ะเนี่ยเตรียมปีนข้ามกำแพงกันตลอดนะครับผมและตลอดกำแพงเนี่ยก็จะมีหน้าบรรพบุรุษ เนี่ยแล้วผมเรียนอาคารเนี้ยคุณผู้ชมเนี่ยอ่านที่ผมวงเนี่ยผมเรียนอาคารเนี้ยและคิดดูดิหันขวาเมน บางวันเนี่ยนะครับผมเขามีพิธีการสวดอภิธรรมศพกันเนี่ยนะครับก็หนักเต็มๆ คิดถึงจังเลยถ้ามีผู้ใหญ่หรือว่าเด็กๆที่ฟังอยู่ที่เรียนอยู่โรงเรียนบ้านลังบัวหรืออยู่วัดลังบัวช่วยบอกผู้ใหญ่ <laughs> ขออนุญาตในการเข้าไปถ่ายทำได้ไหมผมอยากเข้าโรงเรียนไปมากผมเคยเข้าไปแล้วครับแล้วเหมือนตอนนั้นนะผอ.เขาไม่สะดวกในการถ่ายทำนะครับผมแต่ก่อนนี่ผมเดินออกมาจากโรงเรียนใช่ไหมปุ๊บผมก็จะเดินขึ้นสะพานนี้ท่านผู้ชมสะพานเนี้ยอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังอ่ะเป็นสะพานแบบ2อันให้เลือกอ่ะมีอันซ้ายกับอันขวาอันขวาเนี่ยจะดูใหม่กว่าแต่ไม่ค่อยมีคนขึ้นอันซ้ายดูเก่าขี้หมาเยอะขี้นกเยอะแต่คนขึ้นเยอะกว่าเพราะว่ามันอาจจะมันเตี้ยกว่าอะไรอย่างเงี้ยผมข้ามไปฝั่งนู้นให้ดูได้ไหมออกได้ไหมออกจากตรงนี้นี่อยากพาไปดูฝั่งนู้นจังเลยนี่เดี๋ยวผมไปลงอีกที่หนึ่งพาท่านผู้ชมไปดูอีกที่หนึ่งโอเคนี่ผมพาท่านผู้ชมมาดูอีกฟากหนึ่งเห็นสะพานตรงนั้นไหมพอเราเดินลงมาเนี่ยนะครับผมต้องเดินตามซอยเนี้ยออกไปอีกนะครับเพื่อที่จะไปขึ้นรถเมล์นะครับก็จะมีโลตัสโอ้โหโลตัสจะขายดีมากช่วงวันวาเลนไทน์นะครับฮาร์ดบงฮาร์ดบีทคือโดนเหมาเรียบอะนะครับผมซ้ายขวาจะเป็นร้านขายของด้านขวามือจะมีร้านหนึ่งที่แบบผมเป็นลูกค้าประจำเลยอะคือผมเนี่ยซื้อประจำไม่วอกเกิลก็อินทนู <laughs> นี่ร้านนี้ ร้านนี้ ไม่วอกเกิลก็อินทนูร้านนี้เลย อ่ะเดี๋ยวไปดูป้ายรถเมล์กันว่าปัจจุบันเป็นยังไงบ้างโอ้นี่ไงเขามี BTS แล้ว PRIMKUNG โอ้ ดีทุกอย่างฮะแต่ป้ายโรงเรียนเปลี่ยนบ้าง <laughs> นี่เซเว่นตรงนี้นะครับนี่แล้วป้ายรถเมล์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วผมก็ยืนรอรถเมล์ตรงนี้แหละคุณผู้ชม ดีจังเลยอ่ะได้มาดูอย่างนี้แล้วคิดถึงบรรยากาศเก่าๆตอนเรียนโอเคครับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะพาเพื่อนๆมาดูโรงเรียนที่ผมเคยเรียนมาคลิปวิดีโอหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปดูบ้านที่ผมเคยอยู่ว่าปัจจุบันเนี้ยนะครับผมว่าเป็นยังไงร้านเกมที่ผมเคยเฝ้าร้านเกมที่ผมเคยติดเกมแบบอีลุงตุงนางจะพาไปดูนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับผมเจอกัน ว่างๆก็ลองเข้า Google Earth ไปเที่ยวเล่นได้นะครับผมสนุกดี